เราจะต้องเอาให้ได้ อ่าเดือนนี้จะต้องเอาให้ได้ร้อยเยส บริหารตัวเองให้มีประสิทธิภาพสูงสุดให้ตกสัปดาห์ละยี่สิบห้าเยส คือมีคนตอบรับเนี่ยยี่สิบห้าคนต่อสัปดาห์เฉลี่ยเป็นวันวันละห้าคน วันละห้าเยสพอจะทำได้ไหม หลายคนทำได้เกินกว่านี้อีกนะครับแต่ไม่มีการ เก็บสถิติหรือไม่มีการติดตามประเมินนะปรับปรุงของตัวเองวิเคราะห์ตัวเองในแต่ละวันว่าวันนี้มาตั้งสิบโทรทั้งสิบเยสทำไมไม่มาสักคน นะก็โทรต่อไปในความรู้ในทักษะในความรู้สึกแบบเดิมๆผลมันก็เลยออกมาเหมือนเดิม แต่ถ้าแค่ห้าเยสแต่เป็นห้าเยสที่มีคุณภาพเนี่ยอาจารย์ว่ามันก็เหลือเฟือแล้วนะ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆให้ดูนะครับในการที่จะแปลงการปฏิบัติออกให้มาเป็นตัวเลขเพื่อที่จะวัดผลตัวเอง นะถ้านะถ้าสัปดาห์ไหนไม่ถึงสัปดาห์ที่หนึ่งไม่ถึงยี่สิบห้าสัปดาห์ที่สองเราจะเอายังไงมันถึงจะถึงยี่สิบห้า ถ้าสัปดาห์แรกมันตกไปได้แค่ยี่สิบทำไมสัปดาห์สองจะได้อ่าสามสิบชดเชยเป้าหมายสัปดาห์แรกถ้าเรามีการประเมินมีการติดตามผลการทำงานของตัวเองตลอด อาจารย์เชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลย นะในการที่ อ่าอันนี้พูดถึงเรื่องการการสร้างทีมงานการบริหารทีมงานนะครับทีนี้จากยี่สิบห้าต่อสัปดาห์เนี่ย ยี่สิบห้าเยสนะ นะ ทำไงจะมีคนมา recruit ห้าคน จากยี่สิบห้านี่มาแค่ห้าอันนี้เป็นการยกตัวอย่าง นะเราต้องตั้งเป้า ต้องตั้งตัวเลขนะที่เป็น เค พี ไอ ให้ตัวเองถ้าถ้าเราโทรได้ยี่สิบห้าเยสแต่มาไม่ถึงห้าคนเราจะต้องปรับกลยุทธ์ละ เราจะต้องมาทบทวนวิธีการโทรของเราละ เราจะต้องไปขอคำแนะนำจากคนที่เขาโทรเก่งๆกว่าเราละ เราจะต้องทำอะไรทุกอย่างเพื่อทำให้เราเนี่ยนะครับอัพเป้าตัวเองให้ได้ นะ ทะลุเป้าของตัวเองให้ได้เราจะไม่ยอมให้มันต่ำอยู่อย่างนี้ตลอดเพราะนี่คือเป้าหมายที่เราตั้งขึ้นด้วยตัวเองไม่มีใครมาตั้งให้เรา เนี่ยถ้าเราเข้มงวดกับตัวเองอย่างนี้ตลอดมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อ่าจากที่มา recruit ห้าคนเนี่ยนะครับต่อสัปดาห์เนี่ยเดือนหนึ่งยี่สิบคนเนี่ย นะอาจจะมา บี หนึ่งแค่สองคน นะมา บี หนึ่งแค่สองคน หลุดมาถึง บี สอง แค่หนึ่งคนต่อสัปดาห์ นะครับแล้วก็มาถึง บี สาม อ่ะถ้าอยู่ บี สอง ก็น่าจะมา บี สาม แล้วล่ะนะครับแต่ทั้งเดือนเนี่ยนะครับสี่คนอาจจะสอบได้แค่สองคนอะไรประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างตัวเลขให้เห็นเราไปตั้งของเราเอง นะครับอย่าให้คนอื่นตั้งให้เพราะเป็นเป้าของคนอื่นเราต้องตั้งประเมินตัวเองดูซิว่าอ่ะเดือนนี้เราอาจจะไม่พร้อมหลายเรื่องเราตั้งแค่นี้ก่อนเดือนหน้าเราพร้อมมากนะและมั่นใจมากเราอาจจะตั้งสูงกว่านี้ก็ได้นะครับอ่า นะแล้วก็ศาสตร์อ่า นะ เราจะส่งคนของเราเข้ากี่คนอ่ะอันนี้สอบได้สองคนส่งเข้าศาสตร์นะแล้วผลงานออกมา เจ็ดหมื่นห้าแสนห้า กี่คนอันนี้ยกตัวอย่าง เขาเรียกว่าการเคลื่อนคนเข้าสู่ระบบ ความสำเร็จของเราจะมากจะน้อยขึ้นอยู่ว่าเรามีคนที่ส่งเข้าไปในระบบเท่าไหร่ นี่คือกระบวนการที่มันทำงานให้เรา นะเราจะรู้ว่าเราเนี่ยมันมีกระบวนการแต่นะเรื่องของการ recruit มี recruiter recruit ให้เรามีห้อง recruit ให้เรามี บี หนึ่ง บี สอง บี สาม มีวิทยากรสอนเราหมดแต่เราเนี่ยส่งคนของเราเข้าไปกี่คนในนั้นนั่งเต็มเลย เรามีส่วนแบ่งการตลาดมีคนของเราอยู่กี่คนมันวัดกันที่ตรงนี้ นะใครเคลื่อนคนเข้าสู่ระบบได้เยอะแน่นอนสถิติมันก็ทำงาน ได้เยอะกว่าคนอื่น นะครับนี่คือการใช้ระบบให้เกิดประโยชน์ทีนี้ อาจารย์ได้บอกว่าไอ้ตัวนี้สำคัญ ที่วันนี้เราต้องมาดูกระบวนการภายนี่แหละคือกระบวนการภายในของเรา ที่ฝ่ายอื่นไม่มี นะมีก็มีเดือนละครั้งแต่เราเนี่ยมีทุกวันเลยทุกสัปดาห์เลย ถ้ากระบวนการภายในตรงนี้ดีแล้วเราเคลื่อนคนเข้าไปสู่กระบวนการนี้นะครับอ่าเหมือนโรงงานผลิตเห็นไหมส่งวัตถุดิบเข้าไปเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นของเสียทิ้งไปถูกไหมและส่วนที่มันเป็นวัตถุดิบที่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ก็ออกมา ถ้ากระบวนการไม่ดีของเสียมันจะเยอะออกมาเป็นเป็นผลิตภัณฑ์น้อยแต่ถ้าควบคุมกระบวนการผลิตดีเนี่ย อะไรที่มันเสียเนี่ยมันก็จะน้อยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องดูแลกระบวนการตรงนี้ โดยอาจารย์ให้สาขาแต่ละสาขาเนี่ยนะครับ กิจกรรมในแต่ละสาขาตั้งแต่เรื่องของ recruit มาจนถึง บี สาม เนี่ย เรื่องของการติวสอบเนี่ย ให้ผู้บริหารในแต่ละสาขาตั้งแต่ ยู เอ็ม ขึ้นไปเลยดูแล แต่ก่อนนี่จะมีแต่ M รับหน้าที่อาจารย์บอกว่าเอ้ย ถ้ามีแต่ M ทำแล้วเมื่อไหร่ ยู เอ็ม จะทำเป็นสักที นะถ้า ยู เอ็ม ยังไม่เคยทำงานเลยนะครับคอยรับแต่คำสั่ง นะอย่างดีก็แค่ไปเป็น front อย่างนี้นะครับพอขึ้นมาเป็น เอ เอ็ม แล้วจะทำอะไรเป็น แล้วขึ้นมาเป็น M แล้วจะทำอะไรได้ก็ต้องมาฝึกกันใหม่อีกมันต้องฝึกตั้งแต่ตอนเป็น ยู เอ็ม นะทุกคนต้องมามีส่วนร่วมนะนี่คือเครื่องมือของแต่ละคนของแต่ละสาขาถ้าทุกคนไม่ร่วมกันนะบางคนเนี่ยนะแกนนำบางกลุ่มเนี่ยมีความเข้าใจผิดๆไม่อยากให้น้องมาทำงานส่วนกลาง นะไม่อยากให้น้องมาทำงานส่วนกลางเพราะการทำงานส่วนกลางมันดึงเวลาการทำงานส่วนตัวเขาก็จะคิดอย่างนี้มันเสียเวลาโทรศัพท์เสียเวลาในการนะนำคนเข้าเสียเวลาในการไปขายประกัน นะก็เลยไม่อยากให้น้องมานะครับส่งมาคนสองคน ของกลุ่มผมเยอะแล้วทำไมจะต้องเอากลุ่มผมมาเดียวนะ แต่รู้ไหมอาจารย์เติบโตมาทุกวันนี้เนี่ยนะครับเพราะอาจารย์ให้คนของอาจารย์ทำกิจกรรม มีบทบาทในทุกกิจกรรมมี power ในทุกกิจกรรม อย่างหนึ่งที่เขาได้คือความภาคภูมิใจความเชื่อมั่นในตัวเองการยอมรับจากทีมงานของเขา นะเพราะเขาเป็น head ของกิจกรรมต่างๆนะเขาเป็นวิทยากรเขาเป็น recruiter เขาอย่างน้อยตัวเขาละเก่ง นะแต่ผู้นำบางคนจะไม่อยากให้น้องทำอยากให้น้องนั่งโทรศัพท์ นะ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วก็มีการแบ่งกันด้วยนะเฮ้ยเรามี หก เอ็ม เอามา M ละคนเอ้ยเอา M ฉันสองคนฉันเสียเปรียบอ่า แต่หารู้ว่าไอ้ไอ้เอาคนไปเนี่ยนะ ไปสร้างเครื่องมือให้ตัวเอง นะไปสร้างเครื่องมือในการ recruit ในการ train ให้กับตัวเองเพราะอะไรเพราะเรา recruit คนเข้าไปเราก็ต้องส่งเข้าไปนั่นเหมือนกันถูกไหม แล้วถ้างานมันไม่สมบูรณ์เนี่ยถามว่าเราส่งคนเข้าไปเท่าไหร่ตายหมดมันจะมีประโยชน์อะไรกับการที่เราหาคนเข้ามาเยอะๆมันต้องทำให้เครื่องมือนี้มีประสิทธิภาพก่อน เหมือนเขาสร้างโรงงานเขาติดตั้งเครื่องจักรเนี่ยนะครับเขาจะต้อง test ต้องตรวจสอบต้องดูประสิทธิภาพการผลิตก่อนเขาถึงจะป้อนวัตถุดิบเข้าไป เมื่อเขามั่นใจแล้วว่าไอ้เครื่องจักรทุกเครื่องมันทำงานเต็มประสิทธิภาพมันทำงานดีเยี่ยมทีนี้เขาเร่งเลย นะแต่ไม่ใช่ตั้งเครื่องจักรแบบยังไงก็ได้แล้วก็ หาแต่วัตถุดิบป้อนเข้าไปป้อนเข้าไปมันก็ตายกันหมด นะครับเพราะฉะนั้น มันมีส่วนด้วยกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นกระบวนการภายในเนี่ย จึงจำเป็นจะต้องมีการประชุมเพื่อที่จะทบทวน ปรับปรุง และเปลี่ยนแปลงทุกอาทิตย์ตามความเหมาะสม นะครับ ถ้าเห็นว่าอ่ะอย่างสมมติว่า บี หนึ่งวันแรก อ่ะเราตรวจสอบแต่การโทรศัพท์ นะน้องบางคนเนี่ยขยันมากอาจารย์รู้ นะขยันมากโทรศัพท์แล้วโทรไปเยอะมาก แต่ไม่มีคนแยกเลย แต่ว่าบทโทรเขาน้ำเสียงเขาจังหวะการพูดเขาการสื่อเขาอาจจะไม่ดี โทรไปเจอคนเยอะนะแต่ไม่มีใครแยกถูกไหมมันน่าจะวิเคราะห์ได้อย่างนี้ก็ต้องปรับ นะแต่โทรไปแล้วมีคนแยกเยอะมาก แต่ไม่มาอ้าว ชักยุ่งแล้วนี่นะเราจะวิเคราะห์ว่ายังไงนะครับอ่ะทีนี้สมมติว่าอ่ะมีคนมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ recruit แล้วเนี่ยนะครับสมมติว่ามีคนมาเนี่ยเราโทรมาเนี่ยรอบนี้ทั้งสาขาเนี่ยมา recruit ในสัปดาห์นี้ตั้งห้าสิบคน แต่มาอบรมแค่สิบคน มันก็ต้องมาวิเคราะห์ที่การ recruit ละจะไปโทษแต่ recruiter อย่างเดียวไม่ได้นะครับก็ต้องดูสิ่งแวดล้อมด้วย recruiter พูดดีมากขายภาพอย่างสวยงามมากนะครับน้องเดินออกมาจากห้อง recruit เห็นเห็นพวกเราเขกหัวกันอยู่หยอกกันอยู่ แต่งผมให้กันอยู่นะมันไม่ใช่ภาพผู้บริหารมืออาชีพที่ recruiter เขาขายในห้องเขาก็ไม่อยู่ มันต้องประกอบกันทั้งหมด แต่ก่อนเนี่ยขอนแก่นเนี่ย recruit ไม่เข้าเลย มาอบรมบางทีสามคนบ้าง สี่คนบ้างจนแทบจะสูญพันธุ์ เอาคนขึ้นมา recruit ที่ชั้นหก เพราะห้องประชุมมันสวยมันเรียบร้อยอาจารย์บอกไม่ นะน้องมากดลิฟต์จากชั้นหนึ่งขึ้นมาชั้นหกนะไม่เจอใครเลยเจอแต่ลิฟต์ออกมาชั้นหกเจอผีอีกเพราะไม่มีใครเลยนะ มันสวยอยู่ทุกบริษัทประกันมันสวยหมดแหละแต่ว่าเราไม่ได้ขายความสวย เราขายความสำเร็จของงานนะครับเราขายภาพขององค์กรเพราะนั้นอาจารย์บอกเปลี่ยนเอาลงมาทุกกิจกรรมทำกันอยู่ชั้นสาม ให้คนที่มา recruit เห็นพวกเรานั่งเต็มแล้วพวกเราก็ต้องแต่งตัวให้เป็นผู้บริหารทันสมัยหวีผมนะทายงทาเยลเขียนคิ้วเขียนตาแล้วก็นั่งทำงานอย่างสง่าเขามองมาเห็นเขาก็ต้องสนสงสัยอี คนหนุ่มสาวพี่ๆเขาบุคลิกดีๆเขามาทำอะไรกันในนี้ถูกไหม ไอ้อยู่ในโครงการเดียวกับเราทำไมเขาเข้ามาทำใจมาครึ่งหนึ่งละ นะคิดถึงพวกเราสิครับพวกเราเข้ามาในออฟฟิศนี้มีแต่โต๊ะเต็มเลยคนไปไหนหมดวะ แล้วจะ recruit เราเข้ามาทำงานเราจะอยู่ไหม นะก็เลยต้องไป recruit ที่ชั้นสามแค่องค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยถามว่าถ้าเราไม่วิเคราะห์เนี่ยก็จะ recruit ที่ชั้นหกกันจนถึงวันนี้ อาจจะเหลือ recruiter คนเดียวก็ได้วันนี้ นะเพราะฉะนั้นมันต้องปรับเห็นไหมมันต้องปรับมันต้องปรับ นะ มันต้องปรับทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะปรับมันก็ต้องดูตลอดถูกไหม อ่ะ มา recruit ห้าสิบคนแต่มาสิบคนอ่ะมันมีอะไรภาพมันได้ไหมโอเคภาพทุกอย่างดีหมด recruiter เป็นยังไงอ่ามีบางบทบางคำพูดที่ไม่ควรพูดแต่พูดออกไปอาจจะไม่รู้ตัวหรือเปล่าลองปรับกันดู นะคืออย่าไปโทษกันนะแต่ว่าให้